สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จันจะมาทำเอ่อชูชิค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใส่ถุงมือก่อน เสียงชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวจันจะสปีดตัวก่อนนะคะ เพราะว่าทำงานค่ะ ทำทุกวันนะคะ ทำแบบนี้ทุกวัน จันทำงานที่ปารีสค่ะ จะไม่ค่อยเห็นหน้านะคะ ขอขอโทษทีค่ะ เพราะว่าจะได้ให้เห็นอาหารชัดๆนะคะ การปั้นชูชิค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมทำคลิปสั้นๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อู้ร่วง แล้วก็ใส่ซอสอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปสั้นๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ